กราบเลยครับ เอฟ ซี ผมบ่าวเตี้ยสามตัวตรงเดินทางมากราบไหว้จุดธูปขอเลขกับปู่ท้าวเวสสุวรรณครับครับ หาตัวดีตัวเด็ดไปฝาก เอฟ ซี วันประจำวันที่ สิบหก ตุลาคมหกเจ็ดครับ ครับบ่าวเตี้ยเดินทางมาจะมากราบไหว้จุดธูปขอเลขกับปู่ท้าวเวสสุวรรณครับ ครับบ่าวเตี้ยเคยเดินทางมาก็เคยได้โชคลาภครับครับบ่าวเตี้ยเดินทางมากราบไหว้จุดธูปขอเลขครับปู่ท้าวเวสสุวรรณหาตัวดีตัวไปฝาก เอฟ ซี งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคมหกเจ็ดเป็นแนวทางในรัฐบาลฉลากกินแบ่งครับ ครับเดี๋ยวบ่าวเตี้ยจะเข้าไปกราบไหว้แล้วก็จุดธูปขอเลขครับ ครับบ่าวเตี้ยบูชาธูปเสียงทายครับเดี๋ยวบ่าวเตี้ยจะเข้าไปจุดธูปขอเลขกับปู่ท้าวเวสสุวรรณครับ จะเป็นเลขตัวไหนวันประจำที่ สิบหก ตุลาคมหกเจ็ดครับครับเดี๋ยวเบิ่งนำกันนะครับท่านผู้ชมครับบ่าวเตี้ยกราบไหว้จุดธูปขอเลขไว้ครับปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับครับเดี๋ยวบ่าวเตี้ยจะพา เอฟ ซี ไปเบิ่งตัวเลขนำกันครับครับต้องจะชัดก่อนครับท่านผู้ชม ครับตัวแรกปู่ท้าวเวสสุวรรณให้ตัวแรกเป็นเลขหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ ครับเบิ่งจะชัดเลยครับตัวแรกเลขหนึ่งครับ ครับเบิ่งจะชัดครับ เอฟ ซี เบิ่งน้ำกันครับเลขหนึ่งครับตัวแรกครับ ครับรอรุ่นตัวที่สองครับ ครับบ่าวที่เดินทางมากราบไหว้จุดธูปขอเลขก็เคยได้โชคลาภครับครับ ปู่ท้าวเวสสุวรรณครับ ครับเบิ่งเลยครับท่านผู้ชมตัวที่สองครับ ครับท่านผู้ชมออกมาแล้วครับตัวที่สองครับเป็นเลขสองแน่นอนครับท่านผู้ชม ครับปูให้สองตัวแล้วครับหนึ่งสองครับครับเดี๋ยวรอตัวที่สามครับ ครับเบาที่ได้สามตัวเดี๋ยวเบาแต่จะไปเขียนสมมติ ให้สมมติให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอยเบิ้งครับครับตอนนี้รอตัวที่สามครับ ครับ ตอนนี้รอตัวที่สามครับ ตัวที่สามนี่เป็นเลขเก้าแล้วครับท่านผู้ชมครับ ครับเก้าสองหนึ่งหนึ่งสองเก้าแล้วครับท่านผู้ชมครับเบิ่งจะชัดนะครับ ครับ ครับบ่าวเตี้ยทำมาตรงเดินทางมากราบไหว้จุดธูปขอเลขครับ ปู่ท้าวเวสสุวรรณครับเลขสามตัวฝาก เอฟ ซี ครับหนึ่งสองเก้าหมุนเอาครับเก้าสองสองเก้าเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งสองสองหนึ่งครับงวดประจำวันที่สิบหกตุลาหกเจ็ดครับเอาไปลองเบิ่งนะครับ ครับเอาปากกามาจดไว้ครับหรือแคปหน้าจอไว้ ความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้พิจารณญาณในการรับชมบ่าวเตี้ยสามตัวตรงมาติดตามโดยฝาก เอฟ ซี งวดประจำวันที่สิบหกตุลาหกเจ็ดเป็นแนวทางรัฐบาล ครับบ่าวเตี้ยสามตัวตรงก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านเฮงเฮงมันมันๆรวยๆครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์บ่าวเตี้ยสามตัวตรงนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ